สวัสดีจ้า ช่องยายมัย Official ดำเนินรายการโดยแอดมินปาโกสุริโยบันทา พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับ เช้าๆจ้ะเนาะมื้อนี้เฮาแสดงอยู่วัดชลประทานชุมแพครับพี่น้องครับ ตอนนี้เตยล่าจบแล้วครับ ตีห้ากว่าๆกำลังสิแจ้งพี่น้อง เดี๋ยวพาชมบรรยากาศครับบ้านเพิ่นเอาบ้านเมืองเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะครับ ตอนนี้ครับ <coughs> มาเบิ่งผลงานครับ หลังจากที่แสดงแล้วเมื่อคืนนี้เป็นจั่งใดครับ ผมบริเวณงานเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ทีมงาน ลูกๆแดนเซอร์ของวงครับ เพิ่นกำลังกวาดขยะกำลังเก็บขยะให้ทางวัดอยู่ตอนนี้เพิ่นสิกวาดกองกองกองกันไว้พี่น้องครับ ตอนนี้ตามที่เห็นเห็นครับมีอยู่สองคนสามคนครับ เพิ่นกวาดสิแล้วบ่พี่น้อง <coughs> โอ้ยหวัดลงคอพี่น้องเอ้ยอากาศเปลี่ยนแปลงหนาวอยู่พี่น้องอากาศยี่สิบสามองศา อากาศยี่สิบสามองศา ขยะหลาย <laughs> ขยะหลายแฮงมื้อนี้เลิกตีห้าครึ่งครับ ตอนนี้กำลังสิหกโมงแล้วเบิ่งบรรยากาศครับตาม ถือว่าชนบทบ่ครับบ่ชนบทปานใดเนาะในตัวเมืองนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าบรรยากาศตามครับ อากาศเย็นๆนั่นแหละครับผม อากาศเย็นๆสบายครับวิวครับ ติดริมริมหนองครับ งานแสดงเราติดริมหนอง ทีมงานบ่หลับบ่นอนก็กำลังรื้อครับ ฉากประดับครับกำลังเก็บฉากครับพี่น้องครับ เก็บฉากเก็บไฟกันล่ะตอนนี้ <coughs> พื้นก็อยากย่างยากแหน่พี่น้องก็ย่างต้องระวังครับยวบเยียบยวบเยียบมีหลุมมีบ่อมีอันนี้ <coughs> เดี๋ยวปาโกสิพาย่างชมบรรยากาศ <laughs> มาแล้ว โอ้ อืมเอา เอา
หาขี้บ่พอด หาขี้บ่พอด ลองเพลงคือคนรวย ก็เพราะความจน บ่อาจอนุญาตให้เรา Happy birthday to you บ่รู้ เขาดับไฟเนาะ เล่นใหญ่ไปก่อน
เวทีเพิ่นเครื่องปั่นเพิ่นดับ เอา พาเบิ่งบรรยากาศครับก่อนสิแจ้งพี่น้องครับวิวสวยๆเดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งบรรยากาศริมน้ำ พ่อค้าแม่ขายก็กำลังเก็บสิ่งเก็บของครับ เพื่อจะไปต่ออีก งานหน้าเนาะอาชีพเพิ่นก็ได้ครับผม มีหลายวงหลายคณะครับที่ผลัดเปลี่ยนเวียน ตามสถานที่ต่างๆแหละครับพี่น้องครับ ตามสถานที่ต่างๆเดินสายว่ามันหมอลำครับเพิ่นอาชีพค้าขายเนาะพี่น้องเนาะ อาชีพเดินสายครับทุกอาชีพ <coughs> โอ้ ฝนฝนอันนั้นอยู่เด้พี่น้องเมื่อคืนนี่แต่ว่าก็บ่ถึงกับแรงเนาะ แต่ว่าก็โอ้ยเยียบๆๆๆครับ ย่างก็เยียบๆเยียบๆ
ปกติหัวหน้าดอกบอกลูกน้องมาเก็บปากก็ว่าสิแล้วโลดหัวหน้ามานั่งอยู่หั่นเนาะ
เอ่อไปเพชรบูรณ์ครับ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ <coughs> ขยะแหละครับพี่น้องครับขยะขยะเยอะมากเลยครับถุงพลาสติกเนาะโอ้ เอา ขยะ พอสมควร รวบรวมแล้วก็สิประมาณ สิบ่รถหกล้อหนึ่งอยู่บ่พี่น้อง <coughs> ขยับบ่ดีก็มีโอกาสจมได้เด้อพี่น้องครับผมย้านมีรถจมย้านช้าครับตัวนี้แหละครับก็จั่งถ้าลุ้นกันมื้อนี้ว่า ทีมงานเพิ่นสิ <coughs> ทันบ่ พาพี่น้องครับ อยู่ อยู่ตีนก็บ่ถึงกับติดเลยเนาะพี่น้องแต่ก็วิวสวยครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับ บรรยากาศสวยงาม
บ่กล้าออกไปแล้วแม่ให้อนุมัติก่อน
มานะ
ดีครับพ่อ
สวัสดีจ้ารถจอดอยู่ไสลูก
รถด้วยใส่
<laughs>
ใช่พี่พ่อ
ครับ รถเพิ่นจอดอยู่ไสบุพี่น้อง ย่างหารถอยู่ เอาส่งได้ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวพาพี่น้อง เบิ่งวิวต่อ วิวทิวทัศน์ รถบัสเราจอด โอ้ย พี่น้องงามเนาะเนี่ย เอาครับพี่น้องครับพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ วิวสวยๆครับ ครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับ ช่องยายมัย Official ครับ ปาโกสุริโยบันทาแอดมินครับพี่น้องครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปเห็นคลิปนี้แล้วก็กดติดตามให้ยายมัยแหน่เด้อพี่น้องครับยายมัย Official ครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ